วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ เมื่อสื่อเชื่อมกับความรักและสำนึกบุญคุณแล้ว ชีวิตคนเราจะเป็นสวรรค์ในบัดดล บัดนี้ขอให้เราเข้าสู่การอธิษฐานในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า เมื่อสื่อเชื่อมกับความรักและสำนึกบุญคุณแล้ว ชีวิตคนเราจะเป็นสวรรค์ในบัดดล ความรักและการสำนึกบุญคุณ คือบ่อเกิดแห่งการสร้างสรรค์ความดีงาม เมื่อเราถนอมรักมวลชีวิต สิ่งที่ได้รับจึงเป็นการปกป้อง เช่นนี้จึงสื่อเชื่อมกับความสงบสุขแล้ว เมื่อเราให้ทานแก่มวลชีวิต สิ่งที่จะได้รับคือความจงรักภักดี เช่นนี้จึงสื่อเชื่อมกับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเราเคารพยำเกรงมวลชีวิต สิ่งที่ได้รับคือความเคารพ เช่นนี้จึงสื่อเชื่อมกับความมีเกียรติ ชีวิตคนเราต้องเคาะประตูแห่งความผาสุกด้วยความรักฉันพี่ฉันน้อง หนทางสู่สวรรค์ของชีวิตต้องปูด้วยการสำนึกบุญคุณ เมื่อสื่อเชื่อมกับความรักและการสำนึกบุญคุณแล้ว ทุกด้านของชีวิตจึงมีอันผิงไท่ ฉันรู้ว่าการอาศัยเพียงกำลังของส่วนบุคคล ไม่อาจให้ชีวิตมั่นคงได้ หากอยากให้ชีวิตมั่นคง ต้องสื่อเชื่อมตนเข้ากับเครือข่ายใหญ่ของจักรวาล เราต้องเข้าใจว่า มนุษย์ไม่ใช่เจ้าของธรรมชาติ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ สภาพแวดล้อมคือสวนในบ้านของเรา สรรพสิ่งคือสมาชิกในครอบครัวของเรา การปกป้องระบบนิเวศ ถนอมรักทรัพยากร และเคารพสรรพสิ่ง คือการทำให้มูลรากชีวิตของตนมั่นคง ฉันรู้ว่าผู้คนล้วนอยากอยู่อย่างปลอดภัย ซึ่งเราต้องสื่อเชื่อมด้วยความเคารพยำเกรง บรรดาภัยธรรมชาติ และภัยจากเงื้อมือมนุษย์ คือเสียงอันเข้มแข็งที่สุดที่ฟ้าดินเปล่งให้เรารู้ หากคนเราไม่มีจิตเคารพยำเกรง ทุกสิ่งที่ทำจะเป็นการก่อกรรมทำเข็ญ สุดท้ายล้วนต้องชดใช้ด้วยการสูญเสีย การสื่อเชื่อมที่ว่านี้ คือการใช้ความรักและสำนึกบุญคุณทั้งหมดไปเผาผลาญอัตตา ปลดปล่อยจิตเพื่อส่วนรวม และหวนคืนสู่ไร้อัตตา ในชีวิตคนเรา เมื่อในดวงจิตมีความเคารพยำเกรง การกระทำรู้จักหยุด ถือเป็นยันป้องกันตัวที่ทรงพลังที่สุด ฉันรู้ว่าทุกคนล้วนอยากสื่อเชื่อมกับความสำเร็จ แต่เบื้องหลังของสิ่งดีๆ ทุกอย่างในชีวิตที่สามารถได้รับและรักษาไว้ได้ ล้วนมีมูลเหตุ นั่นคืออานิสงส์ของเราที่คู่ควรกับสิ่งนั้น ดังนั้นผู้ที่มีโชคไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย ส่วนผู้ที่ไร้โชคต้องวิ่งจนขาแทบหลุด เมื่อจำแนกความเป็นจริงนี้ได้ชัดเจนแล้ว จึงไม่ให้ความสำคัญเพียงความพยายามที่ภายนอก แต่รู้จักหันกลับมารับรู้ความสำคัญของการฝึกฝนจิต ฝึกฝนคุณธรรม และสั่งสมโชควาสนา นี่เป็นการเปลี่ยนการเรียกร้องจากภายนอก หวนมาสู่การเรียกร้องจากภายใน ผู้ที่เรียกร้องจากภายใน กำหนดเป้าหมายไว้ที่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ตามความลึกซึ้งของทักษะแล้ว การสื่อเชื่อมกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นของเขาอยู่ที่เวลาไม่ช้าก็เร็วเท่านั้น ฉันรู้ว่าเราทุกคนล้วนอยากสื่อเชื่อมกับความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีความสุขสามประการของชีวิต ได้แก่ รู้จักพอสุขนิรันดร์ มีความสุขกับการช่วยเหลือผู้อื่น และได้ความสุขด้วยตนเอง การรู้จักพอมิใช่ไม่พยายามพัฒนา แต่คือการเชื่อมั่นตนเองตลอดกาล กล้าเปิดประตูใจต้อนรับการเปลี่ยนแปลง รู้อย่างชัดเจนว่าตนมีคุณสมบัติ ความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของภายในเช่นนี้ คือบ่อเกิดของความพอ ในการรู้จักพอ การช่วยเหลือผู้อื่น คือคุณค่าของชีวิต เต้าที่ยิ่งใหญ่ ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย และมอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร ตลอดกาล เมื่อเรามีแต่มอบอุทิศโดยไม่ร้องขอ ทิศทางเดินของพลังงาน จึงเป็นคลื่นความถี่เดียวกับเต้า ความปลอดโปร่งที่เกิดขึ้นจากส่วนลึกของจิต คือความสุขสูงสุดของชีวิตที่เงินทองมหาศาลก็ไม่อาจแลกมาได้ คนเราต้องมีความอุดมสมบูรณ์ที่ภายใน จึงสามารถอยู่เหนือการรบกวนจากสภาพภายนอกได้ ไม่ว่าตัวจะอยู่ที่ใด ก็ล้วนมีความสุขด้วยตนเองได้ การมีความสุขสามประการนี้ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง และมากที่สุดในโลก อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ววันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด